เอ๊ะนี่มันกลิ่นอะไรวะเนี่ยคล้ายๆปลาหมึกย่างเลย
นั่นดิกลิ่นมันคุ้นๆอยู่นะ
เอ๊ะกูพอจะรู้แล้วแหละว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร เอ้ยอ้าวเฮ้ยนี่มันข้าวอะไรวะเนี่ยลุง
แล้วเอ็งสั่งอะไรล่ะ
เอ๊ะผมสั่งข้าวหน้าเป็ดไปนะ
เออก็นี่ไงข้าวหน้าเป็ดที่เอ็งสั่งน่ะ
เอ๊ะอันนี้มันข้าวหัวเป็ดหรือเปล่าวะลุงอืมกูรู้แหละว่าต้องการเงินด่วนจริงๆนะแต่ก็ไม่ต้องถึงกับรีบแบบนี้ก็ได้นี่อนุมัติปุ๊บเคลมปั๊บอืมสรุปว่าจะได้ใช้เงินหรือเปล่าวันเนี้ย
อืมก็ไม่อยากจะบอกเลยว่าบ้านผมรวยแค่ไหนถึงต้องใช้สร้อยคอทองคำมาล็อกล้อน่ะ แม่แม่ไดโนเสาร์ของหนูหายไปไหนอะ
อืมพ่อของหนูก็น่าจะยืมเอาไปทำงานนะลูก
โอ้ขวาผ่านตลอดเลยจ้าขวาผ่านตลอดเลยไปเอาไปเร็วเร็วเร็ว
ขอโทษที่จอดรถขวางทางหน้าบ้านนะครับพี่แต่รถผมไม่ได้ใส่เบรกมือเข้าเกียร์ว่างไว้นะเข็นได้เลยนะครับเฮ้นี่ผมคลำหาที่กดมาเป็นพักแล้วนะมันกดตรงไหนได้วันเนี้ยอืมโอ้นี่ก็น่าจะเป็นสายฉีดตูดแบบบลูทูธนะว่าแต่ว่ามันเชื่อมต่อกันยังไงวันนั้นนะเอช่วงนี้เพลงของหญิงลีกำลังมาช่วงนี้ผมก็ต้องขอจัดคาเฟอีนให้เจ้าที่สักแก้วสองแก้วละกันเอ๊งวดนี้ลูกขอเน้นๆตรงๆด้วยนะขอรับ เอ๊นี่กูเคยเตือนมึงแล้วใช่ไหมทำไมมึงไม่ฟังกูบ้างเลยกูบอกให้คิดดีๆก่อนเอ๊ะนี่แหละที่เขาบอกว่าก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนนะเอาเอ้ยนี่พวกเธอมายืนทำอะไรตรงนี้วันเนี้ยเอ๊ะหรือว่าที่ผ่านมาพวกเธอคือ เวรละกู โอ้นี่งานปาร์ตี้หรือว่างานเลี้ยงรุ่นวันเนี้ยมากันเต็มไปหมดเลย
ปล่อยมันหลุดไปเถอะเพื่อนนี่มันขาเทียมกูเอง
อืมพี่นะเหรอพี่โสดจริงๆจ้าเมียพี่ตายไปหลายปีแล้วแหละสาบานให้พี่ตายก็ได้
นี่ทนไว้ มึงได้ตายสมใจแน่ไอ้แก โอ้ยคนโสดตายคักๆเหมือนนี่ และนี่คือผมกับแฟนเมื่อเพื่อนเรียกไปกินเหล้า
อืมก็บิดให้สุดไปเลยจ้าที่รักอืมโอ้นี่ผมไม่เจอกับตัวผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่ามันคือฝักข้าวโพดนะนี่ถ้าผมเจอตอนกลางคืนแล้วก็อืมนึกไม่ออกจริงๆอืมผมไม่อยากจะคิดเลยเฮ้ยปวดฉี่กูขอยืนฉี่ตรงนี้แหละ
เอาเฮ้ยลุงจอดวีลแชร์ทิ้งไว้บนทางเดินไม่ได้นะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกแค่แป๊บเดียวเองนะ
เอาลุงเดินได้แล้วนี่
เฮ้ยลุงเดินได้ตั้งนานแล้วล่ะ
โอ้งั้นผมขอซื้อวีลแชร์ต่อเลยนะ
โอ้ยไม่ขายหรอกไม่ขาย
เอ้าทำไมล่ะลุง
มันไม่ใช่วีลแชร์ลุงนะของใครก็ไม่รู้เห็นจอดไว้ตั้งนานแล้วล่ะ
เราจะทำตามสัญญา
เอาเฮ้ยร้องผิดนะนั่นน่ะ
อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน
เออเออเออดีดีดีลูกเสียงดีนะเรานะ
คุณค่ะ
ว่าแต่ว่าลุงขอแมลงทอดจานหนึ่งดิ
โอ้ไม่ได้ขายแมลงทอดค่ะ
แค่หยอกหยอกเอ้พูดถึงเรื่องการทำกับคงกับข้าวผมก็พอจะมีฝีมืออยู่บ้างแหละครับไม่ค่อยได้ทำอะไรให้ใครได้กินง่ายๆหรอกและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมชอบทำต้มยำกุ้งหม้อไฟไงอืมมันดูดีมากๆเลย ฮัลโหลอืมโอ้เนี่ยจะกลับแล้วเนี่ยอีกแป๊บเดียวถึงนะฮะอะไรนะ เออเออซื้อน้ำปลา ได้ได้เดี๋ยวแวะซื้อให้แค่นี้แหละ เอาเฮ้ยชิบหายแล้วใครมาล็อกไว้วันเนี่ยเอ๊ะแล้วกูจะเข้ายังไงได้ล่ะเนี่ยใครมีวิธีเข้าช่วยบอกหน่อยนะบายโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี